โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X แปด ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ หลุดสเปคเต็มๆ มีสัมผัสนะครับ คล้ายกับ Camera Control เหมือนกับของ iPhone สิบหก เลยนะครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์
定力一下，他有没有过度美颜，看起来还是很帅的。
กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
最近。
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X แปด โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงล่าสุดนะครับกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ซึ่งจะเป็นรุ่นหนึ่งที่เปิดในประเทศจีนนะครับ ยิ่งใกล้วันเปิดตัวเท่านั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลย โดยเจ้า OPPO Find X แปด รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ จะมีการเปิดเผยข้อมูลว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดห้า นิ้ว ผลิตโดย บี โอ อี นะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะ ชุดกล้องด้านหลังนะครับ จะให้มา สาม ตัวโดยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ได้แก่กล้องเลนส์หลักนะครับ กล้อง Ultra Wide กล้องซูม Periscope นะครับ ที่ยังรองรับการซูมแบบ สาม เท่า และมีเซ็นเซอร์ของ Sony แอล วาย ที หกร้อย สำหรับแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งนับว่าสูงมากเลยเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธงเริ่มเริ่มต้นนะในปัจจุบัน โดยรองรับระบบการชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ครับ การชาร์จไร้สายด้วยระบบแบบแม่เหล็ก ห้าสิบ วัตต์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของสเปคเนาะ มีแถบสไลด์การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ มีปุ่ม มีปุ่มเสมือนนะครับที่สามารถปรับแต่งได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันคล้ายๆกับ Action Button และ Camera Control ของ Apple ในปุ่มเดียวกันนี้ได้นะครับ ก็ Inspiration นั่นเองนะครับ เอามาใช้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของระบบกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ก็ ไอ พี หกแปด หรือ หกเก้า นี่แหละ ตัวเครื่องมีความหนาเพียงแค่ เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม มีสีสีที่คาดว่ามีนะครับ ก็คือสีดำ ขาว น้ำตาล แล้วก็ชมพูนะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โทรศัพท์มือถือ OPPO Find X แปด Series นั้นจะมีการเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้นี่แหละ อีกไม่นานเท่าไหร่นะครับ เราคงจะได้เห็นการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าว พร้อมกับเทคโนโลยีที่ได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากค่าย Apple อ่า เพื่อนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวคราวนี้ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย